อายไหมไปถามเขาแล้วเขาไม่รู้ประเด็นนี้ยังไม่จบนะทุกคน ก็ยังมีแบบน้องๆส่งมาว่าพี่คะตอบไม่ตรงคำถามโอเคตอบให้ใหม่ วิดีโอก่อนหน้านี้นะคะเป็นการตอบคำถามแบบไม่ตอบนั่นเองนะจ๊ะโอเคงั้นวิดีโอนี้เราจะตอบแบบตรงไปตรงมา23ก็มานั่งคิดหลายวันแล้วแหละว่าจริงๆน้องๆที่เข้ามาเนี่ยอายุอาจจะยังไม่ถึง18อย่างมานึกถึงลูกตัวเองเนี้ย ก็จะชอบแบบแม่อย่าพูดเสียงดังอะไรเงี้ยเวลาเราไปข้างนอกนะคะโอเคการที่ทำคลิปที่ปั๊มน้ำมันหรือคลิปอื่นๆก็ตามที่เป็นคลิปบอกว่ารู้จัก23ไหมอันนั้นเป็นคลิปเป็นคอนเทนต์ของ23เองนะคะ คอนเทนต์เนี่ยมันจะมีหลายแบบ ถ้าใครอยากรู้เรื่องคอนเทนต์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้นะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายเรื่องคอนเทนต์ถ้าใครอยากสร้างช่องจริงๆส่วนหัวข้อที่พี่ทำคือเรื่องพื้นๆแต่ชำนาญพี่23เป็นคนชำนาญมากเป็นคนเก่งมากในเรื่องการพูดต่อที่สาธารณะ ดังนั้นเรื่องคำว่าอาย ไม่มี แล้วสิ่งหนึ่งที่พี่ต้องการคือพี่ต้องการคำว่าคนไม่รู้จักพี่ถามเฉพาะคนที่พี่ไม่รู้จักเท่านั้นดังนั้นคำตอบมันจะมีอยู่สองอย่างคือรู้จักเรากับไม่รู้จักเรา คำตอบอีกอันนึงก็คือรู้จัก TikTok หรือเปล่าด้วยเล่น TikTok หรือเปล่าอันนั้นเขาก็จะตอบว่าเล่นกับไม่เล่นบางคนดูเฉยๆนะคะทำไมถึงมี2ประเด็นนี้1ทำไมถึงถามว่า TikTok ด้วย เพราะเราเล่นให้กับ TikTok ดังนั้น TikTok จะดันคลิปที่ส่งเสริม TikTok เองเข้าใจใช่ไหมคะ2คลิปนี้เป็นการโปรโมตตัวเองดังนั้นคนที่ถามยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่ๆที่ปั๊มน้ำมันถ้าหนูไปดูนะหนูย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้พี่ๆเขาจะถามว่าช่องไหนนะครับผมจะไป search ดู ถ้าเขาไม่ชอบ หรือถ้าเขาไม่เกิดความสงสัย เขาก็จะไม่ดู แต่ทีนี้ด้วยกรณีที่เขาอยากดูเขาสงสัยหรืออะไรแล้วแต่ เขาไปเห็นคลิปเราบางคลิปก็มีประโยชน์เกี่ยวกับการเล่น TikTok บางคลิปเป็นคอนเทนต์การกินบางคลิปก็ตลกตลกบางคลิปก็โก๊ะโก๊ะไป ถามว่าทำให้เขามีความสุขไหมถ้าเขาชอบเขาก็กดติดตามมีน้องๆหลายคนก็บอกว่าบังคับเขาติดตามไม่มีใครบังคับใครได้นะลูกนะโอเคแล้วถ้าใครมีความสงสัยอะไรอีกคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มานะว่าคำตอบนี้เคลียร์หรือยังถ้าคำตอบนี้ยังไม่เคลียร์ตอบให้อีกรอบ